การสิทธิ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเร็วมากอย่างช้าที่สุดผมทายให้ตองนี้คือไม่น่าจะเกิน20วันที่ผมนะครับเหตุผลไปเลยครับพพเพราะว่าเซลล์ผิวเราผ่านเซลล์ผิวทุก20วันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเซลล์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นภายใน20วันเพราะฉะนั้นใน20วันเนี่ยผลจากตัวอื่นมันจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเห็นผลน่าจะพูดประกันได้อยู่ที่ประมาณ20วันก็เห็นผล ถ้าอย่างช้านะครับแต่ถ้าอย่างเราอยู่ที่บอกครับว่ามันว่ากันเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันเข้าใจไหมครับเพราะมันเป็นแค่ที่ตัวตัวทีโดยเดี่ยวสินะครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดถ้าเราสามารถที่จะทําความเข้าใจได้ใช่ไหมครับว่าไม่ต้องการอาศัยความรู้ทางการแพทย์เลยนะครับการที่คนโบราณบอกว่าผิวมีน้ำมีนวลเนี่ยเขาไม่ได้จบแค่สาสึกษานะครับเขาก็นั่งดูว่าผิวนางงามคนนี้สวยอย่างนี้เขาจะไม่ใช้สายตาใช่ไหมครับใช่ไหมครับถ้าผิวแห้งใช่ไหมครับผิว ไม่ละเอียดนะครับมันจะมันมีรอยติดตงตีนการขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก็มันขาดคอลลาเจนใช่ไหมครับถ้าผิวมันไม่มีไม่มีอาการเนื้อ้าพอย่างเงี้ยผิวมันจะงอกพราะว่ประมาณนี้เออมันขัดยีลาสติกใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันกระตุ้มได้ด้วยการใช้โปรเจคเตอร์เพื่อทําให้ไฟโบราณเราซักเสริมนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ในกระบวนการถ้าพูดตามข้อเท็จจริงเลยนะครับว่าในกระบวนการการใช้เซลล์หรือผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลกลุ่มสเตมเซลล์เนี่ย ผมยกให้มีแค่สองเทคโนโลยีน,นะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีที่อของคอนเจนเนซี่แหละครับที่ว่าเป็นการใช้โค้กไซเ,เอร์แต่ว่าเป็นการสกัดจากน้ำในเซลล์ครับอีกอันหนึ่งนะครับผมยอมรับแต่ว่าไม่มีขายนะครับมันเป็นห้องปฏิบัติการนรอยู่ที่บิลนิคมันใช้หนังแกะลูกอก่อนตัวแกะใช้ใช้โค้กไซเ,ฟเ,ฟเอร์จากจากหนังแกะมาใส่ลงไปในเซลล์ทาร์ทีนะครับที่ผมเห็นสองโปรดักต์ที่มีคุณภาพสูงนะแต่ตอนแรกเขาใช้ในคลินิกเพียงแค่เอง แต่ว่าเราเห็นว่าเออมันใช้คอนเซ็ปต์เดียวกันว่าตัวหนึ่งใช้กรดโฟลิกจากการนชาน้ำเ,เชเื้อเซลือดตัวหนึ่งใช้กรดโฟลิกจากหนังแกะที่ที่ที่ตัวต่อนใช่ไหมครับหนังเขากำลังจะระดับตัวก็กปกไปเสไปกรดโฟลิกมาใช้เพราะที่ตนส่วนตัวบงเห็นแค่สองตัวนี้นะที่ที่สามารถที่จะให้ประสิทธิภาพซึ่งตรงตามที่เราต้องการครับก็คือให้ผิวพันธุ์สร้างคอลลาเจนไพรสสามใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่การรักษาด้วยกพทปัจจุบันใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งถ้ามีทีมการก็ฉีดโบท็อปใช่ไหมครับใช่ไหมครับฉีดโบท็อปก็อย่างที่บอกว่ามันก็สามเดือนสี่เดือนก็ต้องไปเติมใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะหมดฤทธิ์ใช่ไหมครับจีดดีไม่ดีก็เกิดเรื่องเคยเห็นไหมครับที่ลารายฉีดโตขึ้นคิดภาพไหมครับชิ้วเป็นนิ้วอันหนึ่งฉีดกระโดดคือมื่อเทมป์ตอบเรื่องมันมันบางทีมันพุ่นใบออกหรือย่าเหมือนกันนะครับบางคนก็ตาเหลือหลับตาไม่ลงน้ำตาแห้ก็มีนะครับจีนพิลเลอร์นะครับอันนี้อันนี้คือที่ที่คุณหมอเขาใช้นะครับ คเอาให้มีครั้งหนึ่งนะคือชี่ที่ผมอยู่ผมก็ไม่ได้ผมจริงๆผมทำลินิกก็อยู่ที่สยามสแควร์น,นะฮะก็เป็นคลินิก้ง่คตรระลัาไปเยอะใช่ไหมครับทีนี้ก็มีคุณหมอหมอโรคผิหนังเขาเอาใจเล่ากับผมหรอกแต่หน้ามีปิ้งเหมือนเลยใช่ไหมครับทีนี้พยาบาลแล้วก็มานั่งแซวอาจานย์ฉีดปรสอบไปบอกผมไม่ฉีดคือผมใช้ใช้เจ้ลบใช้ใช้เล็บผมว่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไร้ผมนี่แะไรแต่ผมไม่ฉีดผมไม่ชอบฉีดหมอคนนั้นก็ไปฉีด เขาบอกว่าอาจารย์ย <õ UNC> <Overwatch> ิ t t <ED> ้มแทนกันพอยิ้มเสร็จไอ้ผมก็ต้องเจาะทมือเลยท่นนั้นก็ทั้งที่มันก็ตึงตลอดใช่านเยครับเขอกหมอฉีดใช่ไหมล่ะยกหมออีคนนี้งได้วิจิตนะว่าบบถ้ามามันตึงตลอดเวลาเขาล้วคนจะยิ้มเขาจะโกรธอาจามันก็ตึงอยู่งลยครับเป็นเป็นพลาสติกขังอยู่ไหมคือก็แซวกันไะก็เข้าก็หัวเราะกันอันนี้ก็แซวกันเล่นนะครับแต่ก็แต่ความชอบที่แต่ละคนนะนะครับอันที่สองคือจิตผิดเลย ฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีหลายตัวใช่ไหมครับมันมีหลายยี่ห้อมากแต่ว่ามีปัญหาว่ามันปีฉีดแล้วมันไม่อยู่ฉีดไม่อยู่นะครับฉีดแล้วบางทีมันลอยไหลออกใช่ไหมครับมันมันตึงเพราะฉะนั้นต้องตัวที่ทนที่สุดก็คือเลสเซเลของโซลิสเล์ฉีดไปเเคยฉีดไหมครับโอ้ตัวนี้ตัวนี้สวยมากฉีดแล้วมันปึ๊กเลยนะครับแต่ทีนี้ดูความที่มันข้นมากเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้เล่านะเรื่องจริงเพราะว่าผมเร่บการปรึกษาไป มีคลินิกค,ความงามที่มีแฟรนไชส์เยอะที่สุดในประเทศไทยสาขาปตุนนะครับคนที่ไปฉีดเป็นแอนตเซชาโคมาสวยเป็นคนที่ผกเขาก็สวยอยู่แล้วแ่ะใช่ไหมทีนี้เขามีแฟนเป็นคนเป็นผู้คนไทยเป็นคนโเ,เป็นก็ลงเครื่องมาทีนี้เคสก็จะเกิะเติมกระหม่อมให้มันคมหน่อเป็นยังไงครับอยากแต่มกระหนคมอ่ะซึ่งมันก็โอเคมันก็ทําได้ใช่ไหมแต่มาพิซเลนลเนี่ยมาออกแบบมาเพื่อมาฉีดล่องแก้ใช่ไหมครับฟังกรมูรอโดมมันไม่ฉีด มันไม่ใช่เอามาฉีดจมูกเข้าใจไหมครับเพราะว่าจมูกฝรั่งมันโดแต่คนเอเชียเนี่ยกลับเอามาฉีดจมูกเพราะที่มันออกแบบมาสำหรับฉีดตรงนี้เข้าใจไหมครับเพราะว่าฝรั่งมันจะเหี่ยวอย่างนี้ใช่มเขาไม่ได้จะติดตึงเข้าไปแต่มันไม่เคยฉีดจมูกแต่คนไทยเนี่ยเขาไปฉีดจมูกเยอะปัญหาคืออะไรครับที่จมูกเนี่ยครับมันมีเส้นเลือดเข้าใจไหมเส้นเลือเยอะมากเลยครับนี่แล้วเส้นเลือดนี่มันต่อเข้าสมองเลยยิงปุ๊บเข้าสมองเลยครับ โอ้โหภายในสิบนาทีตาปุ้นทะลุหมดเลยครับคนไทยรายนยาาี้ส่งตดวจพลามาธิ่ดีชายแสงนะครับเลซิเดตวิ่งเข้าไปเต็มสมองเลยส่งไปละมาธิ่ดีสึ่งชายแสงเป็นเิเดตผมไม่กล้าไปดูแต่เขาจะว่าข้อขาดที้เข้าใจนะครับเพราะว่าบรรทุนตึ้งโอ้โหคือเขาจะทำมันเป็นสารสิ่งแปลกปลอมซึ่งไม่รู้จะว่ายัางไงครับคือมันเป็นฟิลเลอร์แต่ฟิลเลอร์ออกแบบมาเพื่อฉีดน่องแก้ม แต่ว่าคงแทยมันไม่มีมันมาจะโมแลม้วจะหมเป็นตำแหน่งที่มันฉีดไปได้เพราะว่ามันมีหลอดเลือดใช่ไหมครับถ้าคุณฉีดต้องฉีดตัวอื่นซึ่งมันละเอียดละเอียดแต่มันก็จะไม่ค่อยคงไงเพชรเรนเป็นตัวที่คงสภาพดีมากดืนสายปัน้นได้หมดเลยบอลครับ <laughs> นั่นเดี๋เห็นผาทำไมเคาจะฉีดอะไรครับผมผมไม่ฉีดทุกทีเอาทาดูครับทาเฉพากนล้างกอฉีดเข้าไปแล้วผมไจ้จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้พูดขู่อันนี่คือเรื่องจริงนะครับ ผเก็ถามว่าถามน้องไม่ใจกล้ากันยังเลยก็เห็นกันอยู่กับตาเยอะพี่ตัวมันไม่สวยคนแค่ก็ไม่ชอบเข้าใจไหมครับคือเข้าใจไหมครับคือหมอที่จีบก็รู้ว่าเสียงเสียยเข้าใจไหมครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ตัวนี้คนแค่ก็ไม่ชอบเพนี่สวยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงใช่ไหมครับไม่รู้ยังไงพูดมากคนลูกค้าก็จะตกใจใช่ไหมครับก็สังกระพะแต่ถามว่าเป็นเรื่องไหมก็เป็นเรื่องจริง นะครับแล้วก็เมื่อผมไปดูคนไข้ทีนี้เนื่องจากมันไม่ใช่คลินิกที่โรงแรเป็นคลินิกที่โร่ที่รักษาโรคแซกซอนแตบคนนี้ไม่ใช่หมอสกินที่จะมาตั้งเอาหน้าตอนที่ประชาชนผมเวลาหมอจารย์เติมเต็มเยอะบางคนก็แก้มเน่าไม่ใช่ไหมครับเน่าเลยนีะครับนี่เป็นเรื่องจิติกนะนอกจากนี้นะครับการทำ t r e a เม e n t ต่างๆที่เราเคยเห็นนะอย่างเช่นการทําเครื่องหมาิ f เล t e r บางคนมันมันมันเสียบันตายไปนี่คุก ให้ให้ให้อยู่แต่ะจะกระโสเลยใช่ไหมฮะับให้ผู้ชิดี่ก่อนคิดเขาเริก็ต้องโบกัวมือถังอาจารย์ยิ้นมันมันแฟบเลยเขาจะเป็นมันร้อนดูเซลล์มันตายหน้าข้างนี้มีไขมันนะครับข้างนี้เป็นหนังกระดูกอาจารย์ที่รามาธิบดีทํานะคือมันพลาดได้ใช่งไหมครับมันพังจริงมันมันตายครับเซลล์มันถูกความร้อนแล้วมันตายไปเลยใช่ไหมเพอมันตายเลยกลายเป็นไขมันที่ แ้วมันก็เป็นน้ำีกระโดดคแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคือที่เรามาเป็นเรื่องจริงซึ่งวงการแพทย์ก็กไม่ได้จะพูดกัน,นใจเย็นครับเพราะว่ามันคือคนทำก,ก,ก,ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแตครับนี่เป็นเรื่องจริงมากแต่เก่าถ้าเราไม่มีทางเลือกไม่มีสิธีปลอดภัยกว่าเราก็ต้องอไปทำใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับควรจะใช้วิธีไหนดีกว่าครับถ่าดีกว่าเดี๋ยวักแพ้ก็มาขอ,อจริงไหมครับ นี่ครับนั่นก็เป็นหน่วยรที่ผมน,นสนับสนุนและก็จะมีมาเป็นเจกคอิให้เพราะถือว่านี่คือเป็นนวัตรกรรมใหม่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น,นและก็ที่ดูสวยขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าถ้าใครยังชอบแบบเดิมก็ทํมันไปแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ในตนัวมันเองไม่ได้เกิดเยอะนะครับแต่เกิดจริงๆเกิดจริงๆที่เราเห็นจริงจริงนะครับที่าดูแตน,นะครับ กินลกินหมดพี่ตั้งลมดมันไม่หายับไปดีลูกไอชานติดครับมันไปอยู่หอที่ไม่ให้หลนมันไปกินจำพูครับมันแข็งแรงมากไม่เคยแพ้เลยแล้วพวกก็ไปไหนไม่เคยไปหาหมอเลยคือเข้าใจไหมครับโอ้ตลกมากเลยผมนั่งหัดเลยอันนี้ก็เรื่องจริงนะคือผมโอ้นังขำเลยไปกินจำพูกับกับปลอดภัยนะครับนั่นคือลดกติอันที่พวกนราไม่ได้โกหกนะองนติดมา เออมันบางทีมันมันเป็นเรื่องสิ่งวี่เราสิ่งพินได้ไหมครับมีชั้นเด็กคนน่าสงสารมากสตัตาแ,แค่สีส่สิบลูกๆๆเล็กๆภรรยาเก็นรถมาเป็นบะเลิงปอดกระจายไปสม,มองอัมพาตแล้วเขเป็นคนใจบุญมากเลยนะสมัยก่อนที่มหาบัวยังมีทาา่าถันวีมีชีวิตอยู่นะแค่ศรัทธามากเลยนะแต่ไปรวบรวมพละพรกบริจาคเงินทับโรโลงเนี่ยได้ปีละล้านกว่าบาทจัดพิมธรรมะของวัดป่าแจก ตัวเองต้กินอาหารดีแล้วก็สร้างรูปและมีชีวิตก็ดูสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วก,วก,วก็มีความเชื่อที่จะประกับกรรมกก็ไปวิ่งท็อกกิ้งทุกวันใช่งไงครับผมก็ถามว่าแล้ววิ่งที่ไหน,ว,นวิน่งรอบสวนจิตตอนห้างหงเย็นที่สุดกับการกินใชงไหมครับแล้วเป็นมะเร็งปอดตายเลยก็ไปนอนในห้องแอร์ตอนนั้นเป็นยังไงดีปว่าอาจารยีครับพบคิดว่ามันดีไปวิ่งท็อกกิ้งแล้วชิปดูสว่วนจิตรถติดไหมครับ รถเตะก,ก็ควันขาวพุ่งเลยแล้วก็พปมิ่งสามรอบนะสู่เป็นปีๆสุดท้ายเป็นมะเร็งปอดนั่นนี่เป็นเรื่องชีวิตประจําวันของคนไทยนะครับเพนะระาะฉะนั้นคือถ้าเรามามองนะครับเพระาะฉะนั้นผมคิด่ว่าในจุดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าการนําความรู้เรื่องสเตนเซลเรื่องความยากเทโรเมียซึ่งเป็นงานวิจยัยทางด้าน,นะาน,านาทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ข้าวหน้าที่สุดอำมาใช้นะครับช่วยกันผลักดันช่วยกันผลักดันนะครับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นพิจิตตั์จริงๆและมีความยั่งยืนเพราะฉะนั้นใครใช้แบบนี้ก็ใช้เพื่อความยั่งยืนใช่ไหัเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตบางคนบอกมันสิ้นปงสิ้นเปลืองใช่ไหมครับแต่ถามว่าสุดท้ายเวลาคุณป่วยแต่คุณไม่มีข้อต่อรองใชไปซ้ำเข้าใจไหมครับหมอบอกแสนก็แสนบอกล้านก็ล้านคุณแทบจะไม่มีอะไรสิ้นเปลืองนะครับผมเจอเพิ่งเจอเอ่อน่าจะเป็นท่นนานเพื่อนศานะครับ ท่านนั้นก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็เป็นผูษษ้สาก็รูปสี่คนเป็นข้าราชการหมดนะครับมีคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งน,นะครับปรากฏว่าทุกคนจนหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องลงขันกันรวมทั้งหมดเ็ล้านบาทรักษาคุณแม่ประมาณสามปีทุกบ้านหมดเงินเลยเพราะเป็นข้าราชการหมดเงินออมหมดเลยนะครับแม่เรตัดกำไ่ไดน้นั่นคือสิ่งที่จะเจอถ้าเราคิดว่าเราป่วย